สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ดูบรรยากาศจูดบั้งไฟกันนะครับที่ ตำบลบ้านติ้วนะครับ ก็ จะ เป็นบั้งไฟที่มาจาก อำเภอบึงสามพันนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าจะขึ้นดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็
บั้งไฟแสนดิครับ
มาชมบรรยากาศ ใน
อันอันนั้นน่ะดิ
งานนะครับ
เงินดิ
จะ
บ่ถึงแสนบ่
สนุกกันขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
บทบังเขานี่ติบั้งไฟแสนอ่ะ
แม่น
ฮะ อ๋อ ครับผม อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
ฮะ
จับมาจากไหนครับเนี่ย
เนี่ย
ครับ
มาแต่บึงสัมพันธ์บ่
อ๋อบึงสะพาน อ่ะบึงสะพานนี่ก็ไอเดือนนี้เว้นที
มีไปแล้วจ้ะ
เหรออ้าวอยู่ไหนวะ
มีตั้งแต่พฤษภา
โอ้เหรอ โอ้ชนแดนมาได้เนี่ย เดือนนี้ชนแดนมาได้เนี่ย คุณบั้งไฟชนแดน บอกกล้าจับจุดดิ <laughs>
ไอ้หนูเอาไปจูดนู่นนู่นไปจูดไกลๆนู่นไป
บึงสะพานได้จุดมีมีจุดบอกบั้งไฟแสนอ่ะ
มีจุดไปแล้ว
มีบ่ บ่
สามสี่บ้าง
เหรอ
เดี๋ยวไอ้ วันที่เก้าเนี่ยอยู่ไอ้ศรีเทพสักวดมีบั้งไฟแสนยี่สิบสี่บั้ง
เหรอ
เออวันที่เก้าไปเบิ่งเลย อยู่อบตสักขวด
โอ้ อยู่ไกล <laughs>
ไว้ ศรีเทพหนึ่ง บั้งไฟอัน
ยี่สิบสี่บังมาดิ
ยี่สิบสี่บั้ง
โอ้
ไฟแสนอ่ะ
งานใหญ่เดี๋ยวแล้วเนาะ
ใหญ่ ใหญ่ที่สุดของอัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะบั้งไฟแสนอ่ะยี่สิบสี่บั้ง
ครับ บ่แน่ดอกบางเทื่อก็สิไปวันที่เก้า
อบตสักขวดไปโลดอันไปฮอดศรีเทพแแล้วแยกซ้าย ไปสี่แยกศรีเทพไปแยกซ้าย
ครับ
บ่ฮู้แล้ว
นี่ต่อมันดีนะ สนวนมันดิ ฮะ อันนี้สนวนมันดิ
ใช่ครับ
ต่อมันดีนะเนี่ย
ต่อ ชนวน
<laughs>
ฟังนะพี่น้องของสาย ฟังนะดื้อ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 จากซึมซึมกลายเป็นเฮฮาลมพัดมาพัดมาอีกแม้พัดมาพัดมาอีกแม้จะได้น้ำแช่แวะมาเลยลมลมพัดโอ้ย
ทันจังหวะแล้วบัก โอ้โหมันเลยว่ะ เต้นอยู่วัดบ่พอได้ก็อายพระว่าท่าน ถ้าไปเต้นอยู่ข้างนอกอยู่บ่ใครซัวอยู่บ่เป็นอย่างท่าน
นั้นประเพณีรุ่งเรืองอานันต์หงหันท่านจะเข้ามาคลุกคลีกับพวกเราตลอด เพราะฉะนั้น ต้องไปช่วยกัน เพื่อลูกหลานของเรา
หนึ่งสองสามสี่
เปิดเพลงสนุกสนานเลย
หน้ากองเวการของเครื่องเสียงอ่าพี่น้อง นะครับรอจดจ่อนะครับอันนู้นน้องๆได้ทำอะไรกันเนี่ยลูก
ตอนนี้ครับมาเก็บภาพประเพณีบ้านติ้วของเราตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงณบัดนี้รอดูบั้งไฟจะขึ้นหรือไม่ขึ้นแค่นั้นแหละนะครับ
อ่าดูดูน้องๆทำอะไรกันลูก อ่าทำอะไรลูก อ่า
ห่างๆลูก
เดี๋ยวบั้งไฟใหญ่ขึ้นมาห่างๆลูกเนาะ อ่าใช่ใช่อ่าช่วงนี้ อ่า ภาษาบ้านเราเราว่ากำลังกำลัง
โอเคครับตอนนี้ก็ บั้งไฟ ขึ้นฐานแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นบั้งไฟถวายเจ้าพ่อนะครับ โอ้ยสมมติแตกใส่มือเนาะวะ แตกใส่มือวะ ไปไกลๆ
ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ผู้ไม่ประสงค์ออกนามให้เล่ามาสามโก
โอ้นออายคิดต่อ คำเพงเอ่ยเคยมีแฟนกัดตามมันธรรมดา
เป็นบั้งไฟบั้งแรกน้ำจะดีฝนจะดีนะครับพืชพันธุ์อาหารจะดีอยู่ที่บั้งนี้เลยนะครับอ้าวดูตั้งใจดูเอานับนับถอยหลังนับนับเก้าแปด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพ่อบอยพูดหน่อยนึงก่อน
เจ็ด เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนับนิดนึง
ให้ให้กำนันอธิษฐานดีๆก่อน
อ่า ฟังผมนับนะผมนับถึงถึงเมื่อไหร่ค่อย
เออเอาเสียงเอาเสียงผู้ใหญ่แก๊ปเป็นหลัก
เอานับนับด้วยเลยครับ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ สุดยอด คำทำนายออกมาแล้วครับน้ำจะท่วม เพราะขึ้นดีเลยจริงๆนะครับใครมีที่ที่นาลุ่ม
อ่าอ่าโอเคครับ
ที่นาลุ่มน้ำจะท่วมที่นาดอนจะดี ใครอยู่ริมห้วยริมตลิ่งก็รีบขยับขึ้นมาสูงๆขออนุญาตครับน้ำดีหญ้าดีครับ
ขออนุญาตไอติมวอไอติมวอ
อ้าว
ไอติมวอขออนุญาตให้ให้ให้
โอ้ยังไม่หมด
น้องชัยพัฒนา ผู้ใหญ่บอยเลยครับอย่าผู้ใหญ่บอยผู้ใหญ่บอยยังนอนอยู่นะ ไฟนะครับ ครับขณะนี้ ครับ ขออนุญาตนะครับเชิญลองวินไปไปแท่น
เออ
แท่นแบตเตอรี่นะครับ
เดี๋ยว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 สิฟ้ามาจุด บอสให้ลองวินย่งไป
เชิญเชิญเชิญเลยครับเชิญลองวินไปที่ที่แท่นแบตเตอรี่นะครับ
ย่งย่งไปจุด
โอ้ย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  ช่วยเว้ย โอเคครับโอเคครับ
เครื่องเสียงเครื่องเสียงอยู่ไหนคนคุมเครื่องเสียงอยู่ไหน
คอนโทรลคอนโทรล เบาเบาเสียงหน่อย
อ้าวเนี่ย ปุตตะกโมละเพปุตตังธนกโมละเพธนังอธิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยันตุตุตวะอิติปิโสภควายามาราชาโนทเวสวรรณโนมรณังสุขังลังสุขโตนะโมพุทธายะชาตุอ่ะนับถอยหลังเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ แสนสุขแสนสบายแสนร่ำแสนมีแสนมั่งแสนรวยแสนสวยแสนหล่อ
ถ้าเราเพิ่มอีกหนึ่งแสนมันก็ไม่เป็นบั้งไฟ
ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหบั้งไฟแสนนะครับ
จ้าจ้า
โอ้ยคือสวยเป็นงามไปเนาะ
เก็บเงินหาเงินสิพ่อได้ซื้อยาสีเดียวกัน เอาไปกี่ให้เลขเข้ามาเลขเข้ามา
โอ้ดูนะครับดูนะครับดูดูดูควันไฟ
สุดยอด สาวยโสธรใจหักคนอย่าน้ำตาไหล เออคืนเราคืนเรา บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวบั้งไฟแสนหรือว่านะบั้งไฟมันด้าน มันด้านแหละ อยากจะรู้ว่าบั้งไฟบ้านติ้วใหญ่บ่เนาะ แหม ใหญ่อยู่ซ่อมเบิ่งแล้วเออหาจริงเขาไหม หอบคนเดิน น้องดูฟ้าผมหัวใหญ่น้องมาให้มวนพอคะนึงตันคะนึงไม่บังพนาวันไอ้บ้านไว้ใจเคยหกน้องหินคอยมีหน่อยใหญ่ยังหาสวยแนบแต่ก็บ่ เป็นเป็นโหได้ประโยชน์สาวเอิญทางไกลต้องพอใจหลายได้ทางนอกน้ำติดต้องดังมาวังวอยวันมาไว้ไว้ใจ เคยมาเดี๋ยวทนมาออกหอมแก้มก่อนมากอดหอมแก้มนอนให้คนอ่อนตอน อายเคยดอมโด สายลมตนผู้ดังตะเฮ้ยเฮ้ย ใจในใจอายเสียเดิมสาวแล้ว สินอใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่า อายมีพันยาเป็นโซ่พวกเขาเมียอายสินำมาบ่เอาหัวไผให้ไปเต่า ยังไงป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายแต่ก็แต่อยู่แต่ก็ อย่ามาขอบสอกมันบ่ดีอายเอ้ยแต่ได้เลยป้าเมียพี่มาเลย ขอเอาไว้ถ้าอายมีใจให้ทำตามนี้ ป้าเมียมาเลย เมียมา โหลดเดินเอ้ย อาฉันเมียต้องจูเปลี่ยนเมียต้องเมียแบบกันหล่อนเดียวบ่มีแน่เรียนองชา สไลโกข้างยกมาเคยเททา
โอ้ยมาเดินโกมาเนี่ย อะไรนะโอ้ยโอ้ เฮ้ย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 
อยากลองมา ป่าป่าอยากลองมาเกยกันเรือมันจังอยู่ต่อเมื่อนาแซกโฮแซกโฮ แซกโฮมาบอกเราโคตร เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เป็นสีจุกจุกวะ ได้เที่ยว สักเพียวไปแล้วมันกำลังตันแลนตัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรอนอีเมรอนเมรอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมรอนอีเมรอนเมรอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมรอนอีเมเดี๋ยวเอาลาเพียวลาดหุกอีกสุดบอกเกือบเลยเดไหมเมื่อวานเธอร้องงอแงอกหักจะอยู่ไหมวะเดินนี่เป็นไปได้กันไม่งั้นจะกิน เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนนี่เมลอนเมลอนล่ะไม่มีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขา มันตั้งอย่างนี้สิวะ ชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะชอบไหม
ซอยแล้วก็หันแล้วก็หันแล้วก็ซอยอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้ก็ไปเด็ดยิ่งเด็ดเด็ดยิ่งนี่นะจับเมลอนมาซอย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสิเขาสิเว้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
มันจะอย่างนี้สิเว้ยเมลอน
เมลอน
เมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขาสิเขา
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกดีนะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้ห้ามกันเลย คนกระโถกโดนกระแทกกูทีมหน้ามือแล้วก็ดึงมากระแทกกระแทกหน้าแล้วก็ทีมมากระแทกกระแทกหน้ามันโยกมากระแทกกระแทกหน้ามันกระลุดมากระแทกกระแทกกระชอกกระชอกกระแทกกระโถกกระทางกระโถกกระแทก แท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกดีนะอ่ะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้ของ
มวกเหล็กก็ใส่เสื้อแดงน้องแตงก็ใส่เสื้อลายสาวให้พี่อายรำกับพี่ชายน้อยกับหนุ่มเมืองเปรียววิหารแดงใจเดียวแล้วยืนหน้าเสียวเขาคอยคู่เรา
นอนโดนทุกคนรูปหล่อบ้านหมอของแม่พี่จะมาเดินไกลๆวางหมู่วันใจมาสิไว้มารำหน่อยสิ เฮ้เฮ้ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไกล ม คณะงามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรักคู่ใครนะเจ้าคนใจสระบุรี
อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไกล ผู้ใดก็เป็นคู่กอนแม้นยามนอนบ่มีไผกอดสองแขนของไอ้ายสิสอดกอดไว้บ่อยไผมาทองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หอมหลายที่แม่นแก้มนะหอมตาก็ไม่มา อยากมีคู่น้อง
ร้อยพวงมาลัยสะพานลังสิตเชื่อมติดใต้เหนือมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจนใต้ เฮ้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  ผู้ใดบ่มีผัวได้ขอมือแน่
ได้ว่าที่เรามีเป็นแม่สาวนา
โอ้
ผิวผ่อง ผัดหน้าทาแป้งเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลองฟางแดงแดงแดงเป็นแผ่นเหมือนหนึ่งเชิญแฟนให้ชิมลิ้มลองรอยยิ้มเหมือนน้ำพึ่งหยดผมไม่ใช่ไวยพจน์ยังจอดรถลงมามองแตงเล็กแตงใหญ่ก็วางขาย
เอาสามชาติมาแล้ว ชะชะชะ ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงเด่นดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่มา
มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอตามไว้ มีเงินทองเมื่อไหร่ จะไปสู่ขอเอวบาง
นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ขี่ฟ้าเงาเลียงลาย น้ำตาอ้ายไหลส่วนหัวใจติดอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้า ที่มีเปลี่ยนเป็นได้ตา อายเอิดปากนางคิดฮอดฟ้าอย่าลืมอายเด้ออย่าลืมเด้อบ้านติ้วครับอย่าลืมเด้อ
จะได้ตามคำขอนะครับคอยกอดผู้ยอดรวย เอ้ยคิดฮอดเจ้า
กลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทำ ว่าอะไรคะพี่รักก็กลัวไม่อ้อยอ้อยอ้อย โอ้ย พี่สัญญาทำไม ไม่ได้หมายหรอกนะคนดี
<laughs>
ต่อไปอย่าเอาเหรียญนะคะติ๊บ มันบาดหัวเนาะ อยู่บางบันแล้วก็ทำงานเนาะอยู่บางบันแล้วก็ได้มีสุขไอ้โกดจุ๊บพี่น้องเนี่ย เฮ้ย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  อันนี้เมมยังไม่เต็มเหรอเนี่ยถ่ายตั้งแต่เพลงช้าแล้วนะ มันยังบอกคักมันยังบอกคักโอ้ โอ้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  ที่นี่เขามีแข่งเรือด้วยเหรอ ซื้อของโรงเรียนหอยซื้อ
ก็พอไอ้ใครไอ้ใจวัดเจดีย์ให้สองเรามีรักกันตลอดไปว้าว พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปากการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปเลดำรุงโนราเที่ยวงานชาปราศึกษาประเพณีไปขอพรไอ้เคยสุขใจวัดเจดีย์ให้สองเรามีรักกันตลอดไปว้าว เฮ้ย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 
หนูเรียนดนตรีอยู่ที่บ้านติว ไฟไหม้หอยแมงภู่เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สุขสันต์สลักยิ่งได้ได้ชวนเธอนั้นไปเดินสยามชีวิตสนุกสนานเมื่ออยากขอสุขสถานเดินทางในความเดี๋ยวไปส่ง
ฉันยืนเหี่ยวมันผิดหรือไง
ไม่ผิด
ฉันรักในเสียงดนตรีมัวไรรอจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่
ถึงจะรักสนุกอย่างไรโอ้ โอ้ ยังฝักใฝ่ใจรักดี ไม่ทำตัวให้เป็นกะรี
เสียงดนตรีเมื่อไรรอจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮเอาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้จอร์จมันดีมากเลยอ่ะ ถ้าซื้อตอนนี้อ่ะมันอยู่ในโปรโมชั่นนะคะลดราคา ขายของซะละ ขายของ ขายของ หมายถึงตัวเองลดราคา จ้า อ่ะฉันต่อไปพิเศษสำหรับ
ฮอนเข้าไปลาฮอน เด้งมาทางซ้าย แล้วก็เด้งมาทางขวา แล้วก็เด้งอ่อนลง ฟ้อนให้มันคักๆกินเหล้าขาวเมาอยู่หน้าบ้านวันนี้งานกินดอกของแฟนบ่าวบ้านไกลเขาหอบเงินแสนมาแต่งแฟนของอ้ายไปกินแห่ขันหมาก โอ้ยน้ำตาไหล ยาวเด้อพี่น้องเด้อ เปียกปาน ฟ้อนไปน้ำฟ้อนให้ไปน้ำ มีลูกซองเด้อลูกสองเด้อ กว่าจะรู้ ว่าเธอมีลูกสอง สุดหักอารมณ์ ตากลมแมวคุณชัยไร แม่คุณเป็นลูกสาวใคร ทำอย่างไรจะได้เธอมากลอ มักผู้ใดให้ซี่เอาซี่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ทำใจไม่ถูกเห็นลูกเรียกเธอว่าแม่ ความรักและแย่ เห็นเป็นน้ำพึ่ง เมื่อคืนกลับกลายคืนคม ขอลายเอวกลม ไม่คุ้มกลัวโดนลูกปืนเลยแม่ทูลหัวเพราะอยากให้ผัวลำคาญจะเมาให้คานจะเมาให้คานก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเลยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้า
หนุ่มขนาดนี้ในใกล้เธอคนเดียวยิ่งหัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้
โอเคครับ ก็งานนี้ ก็อยู่กันยันมืดนะครับ ก็ ทุ่มกว่าแล้วบั้งไฟก็ยังไม่หมดนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นคลิปอะไรนะครับผม บ๊ายบายครับ
ใจก็มีเสียง กันในโลกไป